ตัวนี้ยังไม่เกิน ปวดหัว
ครับเรียนท่านผู้การจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านชัยธวัฒน์ เพ็งสิริท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
รวมทั้ง ตรวจสอบ อาการ ของแต่ละ
ท่านเป็นหลักท่านต้องเป็นหลักให้ผมเลยนะครับในในพื้นที่เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญที่สุดคือเราจะต้องเข้าใจนะครับให้ตรง
จัดทำโครงการดำเนินการเชิงป้องกันหรือยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน กรณีโรคติดขวด ถุงขยะถุงขยะขนาด สามสิบคูณสี่สิบ นิ้วจำนวนหนึ่งแพ็ค ถุงมือยางจำนวนหนึ่งกล่อง
แรกสุดเลยเนี่ยเอาพื้นฐานทั้งหมดเลยก่อนนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่เราตีซะว่ามกราก็แล้วกันนะฮะ
ชุดแต่ละชุดจะประกอบด้วย หนึ่ง ประหลอดวัดไข้แบบหนีบ หนึ่ง อัน เจลล้างมือขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตรจำนวน หนึ่ง หลอด นักสำหรับกิฟต์เซตจำนวนหนึ่งถุง ครับผมขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการตัวแทนผู้รับมอบวัสดุอุปกรณ์ตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับท่านสนั่นจงอักษรท่านรองผู้ว่าแล้วก็อาสาสมัคร โควิด สิบเก้า ของ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ที่ที่เคารพรักทุกท่านนะครับเรื่องมีราวที่เริ่ม มีปฏิบัติการในการที่จะ ควบคุมนะครับป้องกันระงับยับยั้งการแพร่ระบาดที่ทางหลักวิชาการเขาเราบอกว่าระยะเวลาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะครอบคลุมระยะเวลาระหว่าง สิบสอง เดือนถึงในยุโรปนะฮะไข้ทรพิษหรือฝีดาษอหิวาตกโรคกว่าจะมีเรื่องวัคซีนอะไรขึ้นมาเนี่ยหนึ่งปีถึงป้องกันระงับยับยั้งได้ นะ ได้ด้วยวิธีไหนก็คือวิธีที่ที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับก็ยังคงต้องทำต่อไปนะครับยังคงต้องทำต่อไปเพราะ ในที่ผม ก็เหมือนที่นายกรัฐมนตรีพูดบอกว่ารู้ว่าว่ามันไม่ไหวแล้วรู้ว่ามันหนักรู้ว่ามันลำบากนะ
โยนเข้ามาดิ
เอ่อครับ
ติดติดเข้ามา
ตำบลที่สองตำบลขมิ้นนะครับเตรียมตัวเลยฮะท่านผอรพส ครับ ชุดที่สอง นะฮะสี่ท่าน ปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบประจำตำบลนะครับปวิ นะครับของทีมอาสาโควิดประจำหมู่บ้านจากทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ ต่อด้วยหนึ่งเดียวนะฮะกำนันไผ่นะสุภาพสตรี มีสองครับนายตำบลไผ่กับตำบลลำปาวนะครับสุภาพสตรี
ไม่ไม่จำเป็นต้องส่งแบบนี้ก็ได้
ต่อด้วยนะอาจารย์
แล้วอันนี้ท่านลองดูมันจะเปลี่ยน
โอ้
จะบ่งบอกในตัวนะครับ
เปลี่ยนสีได้
สามารถเปลี่ยนสีถ้าปกติอุณหภูมิปกติเนี่ยสีเขียวนะ
แนวโน้มที่เราจะมีผู้ป่วยอย่างแท้จริงเพิ่มมากขึ้น คณะกรรมการควบคุมโรค โดยผมเนี่ยก็ไปคุยกับหมอสาธารณสุข
ใช้ได้จริงพร้อมใช้ได้เลยนะครับ คุณสมบัติเครื่องนี้จะมีการเปลี่ยนสีด้วยนะครับ ถ้าต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า
ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมากค่ะที่ที่ท่านผู้ว่าได้มอบเอ่อ เอ่อ เวชภัณฑ์นะคะในการในการทำงานของสนับสนุนในการทำงานของทีมผู้นำของเรา รู้สึกภูมิใจมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ที่ได้เครื่องวัดอุณหภูมิ ค่ะแล้วก็เวชภัณฑ์ทุกอย่างก็จะนำไปนะคะใช้ประโยชน์ให้เกิด สูงสุดในชุมชนของเรา